เชิญท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับมาซักถามนะครับในฐานะพยานนะครับว่าในเหตุการณ์ ความไม่สงบในเดือนเมษาพฤษภา 2553 เนี่ยนะครับ ซึ่ง ทางฝ่าย รัฐบาลเนี่ยนะครับ ในฐานะเป็น ฝ่ายบริหารของสอช.เนี่ยได้มีการดำเนินการ ต่างๆอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการดำเนินคดีปกตินะครับของ DSI
ระวังประตูนะครับประตูข้างหลังครับประตูข้างหลัง
วันนี้มีเรื่อง
ประตูข้างหลังครับ
เรียกที่ไปชี้แจงเรื่อง ผมมีโอกาสไปชี้แจงกับหลายองค์กรแล้วนะครับกรรมการสิทธิ์ปปช.ตำรวจ กรรมการของวุฒิสภาปป.นะครับซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงชุดเดียวกัน ต้องมาดูว่าเขาจะสอบถามอะไรบ้างนะครับแต่ว่าได้ประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดมา เพื่อให้เห็นภาพรวมเกี่ยวกับการ ตัดสินใจของรัฐบาลในขณะนั้น
มีอะไรหนัก